พอไข่เริ่มเป็นก้อนๆแบบนี้นะ นี่เลยพระเอกของเรา ใส่ลงไป ใส่ลงมา
เออ มีใครเคยกินไหมต้นหนามพุงดอ ชั่งใจอยู่นานนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาหนึ่งต้นใหญ่ๆนี่ด้านหลังนี่ต้นนี้แล้วใหญ่มากแล้วก็ออกดอกมากก็ไม่ได้ตัดออกสักที แล้วก็ต้นเนี้ย นะใบยอดอ่อนๆมันกำลังแบบน่ากินเลย <laughs> ก่อนก่อนจะมั่นใจว่าไอเนี้ยมันคือผักขม แล้วผมก็ไปหาดูรีวิวว่าเฮ้ยผักขมอ่ะมันทำเมนูได้หลายอย่างนะแล้วมันก็อร่อยด้วยมีเมนูหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมนูผัดไข่นะครับเพราะว่าส่วนตัวเราเนี่ยก็ชอบกินนะครับกรณีพวกผัดมะละกอใส่ไข่ใส่หมูสับนิดนึงใส่พริกขี้หนูสวนเนี่ยลงไปหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ผมชอบกินสไตล์นี้เนาะแล้วก็ผัดแห้งๆแล้วพอดีไปเห็นเมนูซึ่งมีคนทำเฮ้ยมันน่ากิน ผม ก็เสียดายเพราะจะต้องตัดออกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆคือ มันกำลังสวยไงกำลังสวยแล้วก็ยอดมันกำลังเหมือนกับ มันใกล้จะแก่แล้วมั้งเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไม่รู้มันจะขมหรือเปล่าเพราะว่ามันมีตุ่มเล็กๆเหมือนเขากำลังจะออกดอกเหมือนต้นนี้แล้วเนี่ยต้นนี้คือออกดอกแบบเกินแล้วอะตอนแรกก็เคยเห็นว่ามันสวยแบบนี้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สนใจนะคือจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นกระถางมะละกอ ต้นเตี้ยชุมแพของผมนะเพื่อนๆนี่ หนุนเริ่มเริ่มตาดอกเริ่มมาแล้วแต่มันเริ่มแห้งนะแต่มีอันบนมันก็ มันก็เริ่มอยู่นะในอันบนเห็นไหมอันบนก็เริ่มมีแล้วเนาะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย อ่ะ คือมันจะแย่งสารอาหารเพราะว่าต้นเนี่ย <laughs> มันใหญ่เกินดูสิมันใหญ่เกินเดี๋ยวเอายอดนี่แหละนะจะเอายอดมันไปผัด อุปกรณ์พร้อมชามพร้อมกรรไกรพร้อมอ่ะเอาเนี่ยไว้ใต้ต้น ไม่รู้ว่ามันจะต้องเอาประมาณไหนเนาะแต่ผมจะเอายอดประมาณนี้ไม่รู้โอเคหรือเปล่าแล้วก็เอาใบเนี้ย เอาใบมันก็มันน่ากินอยู่อะเนี่ย อ่ะตัดออกประมาณนี้เลยละกันนี่ เดี๋ยวจะลองกินสักสองรอบ ผมจะตัดจะตัดเผื่อเขาเรียกว่าก้านเนาะนี่ก้านตรงเนี้ย มันจะมี มันจะมีใบเนาะเนี่ยก้านตรงเนี้ยมันจะมียอดกำลังแตกอยู่ เผื่ออร่อยเราก็จะเก็บไว้กินสักอีกหนึ่งรอบ <laughs> อ่ารอบนี้เราจะเน้นยอดแบบนี้ไปก่อน ใครเคยกินทำเมนูอะไรอร่อย แนะนำกันได้นะครับ ถูก้านมันแบบ ก้านมันยาวๆแบบกรอบๆเหมือน ผักกวางตุ้งเลยนะ ส่วนตัวไม่เคยกินนะเพื่อนๆล่างๆนี่เก็บออกไปนี่เอายอดสวยๆแบบนี้ ยอดเขาแบบกำลังอวบๆเลยอะ แบบเร็วๆเลยปั๊บนี่ปั๊บนี่ปั๊บนี่ โอ้ยได้ น่าจะได้แบบ ผัดเบลเลอร์เบลเลอร์เลยนะเนี่ย อืม โอ้เขากำลังแบบ ใกล้จะแก่ก่อนหน้าสองสองสามวันที่แล้วว่ามันมายืนมองอยู่เอ๊ะว่ามันใช่หรือเปล่าก่อนจะไปหาข้อมูล โอ้ยดูใบเขาดิแบบอ่อนๆกรอบๆเลยอะแล้วมันก็ขึ้นแบบขึ้นตามธรรมชาติด้วยนะ นะ ประมาณนี้ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาเก็บพริกขี้หนูสวนนะที่เราปลูกไว้ ต้องบอกว่าผัดไข่ทั่วไปอ่ะบางคนเขาไม่ใส่พริกใช่ไหมแต่ผมอ่ะชอบกินพริกโดยเฉพาะพริกขี้หนูสวนนะครับก็คือผมจะชอบทุบเป็นเม็ดนะเพื่อนๆแล้วก็ใส่เข้าไปในผัดเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เฮ้ยไปเดี๋ยวเก็บพริกกัน
ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะ ถ้าร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป อุ๊ย โบ๊ะบะเชีย รอน้ำมันเดือดแป๊บนึงนะ นี่ใส่กระเทียมลงไปนิดหน่อย ให้มันหอมๆกระเทียมเหลืองแล้วตอกไข่ เอ้ย อืม ไงไง สองฟองเลย อ้วนไฟอ้วนมันดับ เอายีไข่นิดนึง พอไข่เริ่มเป็นก้อนๆแบบนี้นะ นี่เลยพระเอกของเรา ผักขม ใส่ลงไป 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 โอ้เต็มกระทะเลย โอ้ เมนูใหม่ไม่เคยเราไม่เคยกินนะ ครั้งแรกในชีวิตเถอะ อุ๊ย ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วกัน เวอร์ ด้ามยาวไปอ่ะ <laughs> โห อุ๊ยน่ากินจังเลยอ่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลานิดนึง พอละ เฮ้ย ยอดว่ะ อุ้ย แทนแทนเสร็จแล้ว แค่นี้เราได้ผักขมแล้ว ปิดไฟ เสิร์ฟใส่จาน โบ๊ะ ไง เสร็จแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> ยังไง คลิปคลิปกินคลิปแรก คือ playlist เนี้ยผมจะมาเรียกว่า มา ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำกินในสิ่งที่ไม่ค่อยจะพยายามกินในสิ่งที่ไม่ค่อยได้กินแล้วก็ อะไรที่มี ตามรอบบ้านเรานี่แหละก็จะหากินกินแบบง่ายๆชีวิตจริงมันจะเป็นแบบนั้นครับช่วงนี้เศรษฐกิจจะบอกว่า ค่อนข้าง รันทดนิดนึงครับ นะ ผักขม ที่มันขึ้นตอนที่เพื่อนๆเนี่ย ได้ดูไปแล้ว <laughs> ครั้งแรกของผมเลยนะผมไม่เคยกินนะเคยกินไหม
ไม่เคย
อันนี้ไก่บ้านไก่บ้านสวนวาสนาดีครับ
ตั้งแต่ กีตาร์หมูย่างค่ะ
โอเค featuring กันนะครับรอบนี้มา
ก่อนเลย
อืม อันเมื่อกี้ยอดมันเหมือนแบบเป็นยอดที่ไม่ใช่ยอดแก่เท่าไหร่ยอดอ่อนกำลังดีอ่ะ คนสายกินผักกินผักทุกอย่างนะผักขมอะไรผมกินได้หมด ผมให้ผ่านแต่ว่า ผัดจืดไปหน่อยรอบนี้แต่ไม่ต้องกลัวผมมีน้ำพริกตาแดงเพราะเวลากินผักอะไรเงี้ยผมจะชอบกินพริกตาแดง ลอง
เราไม่ได้ว่าผัดจืด เราจะให้เน้นว่ามันเป็นรสชาติยังไง
อ๋อ โอเค
ว่าเออไอเนี่ยผักเนี้ยรสชาติมันเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยกินไง
เคยกินไหม
ไม่เคยไงเราก็เลยอยากให้รู้ว่าเออรสชาติของดั้งเดิมของมันเป็นยังไงเราก็เลยไม่ปรุง
ผักขม อ๋อโอเค คือเห็นเห็นในในแอปต่างๆนะเพื่อนๆผมเห็น มันมีผักขมที่เป็นต้นสีแดงด้วย เออไม่เคยเห็นเลยนะแต่เคยเห็นแบบ มันเหมือนไม่ใช่ผักขมอะแล้วใบสวยมากเลยอะ ใครมีพิกัดใครมีแหล่งนะเม้นมาบอกหน่อยผักขมที่มันเป็นใบสีแดงสวยผมชอบผมชอบกินอะไรที่มันแบบเป็นสีเช่นแบบผักกาดที่เป็นสีม่วงสีแดงอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบกิน อ่ะสรุปทำไมตะเกียบมันมีคู่เดียวอ่ะหรือว่ายังไง
อืม
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยยังไงอ่ะหนักซ่อมได้เลยผมก็นี่เลยนะเพื่อนจะกินกับน้ำพริกตาแดงนะ
อืมรสชาติมันมันมันขมๆแบบ
มันมันเนาะ
มันมันอ่ะเออมันแบบ
มันมันอ่ะแล้ว
บอกไม่ถูกว่ามันเหมือนผักอะไร อุ้ย
มันไปทำอะไรเมนูอะไรได้บ้างรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
สายผักนะเป็นคนชอบกินผัก
นี่เป็นคนไม่ชอบกินผัก
แต่ แต่ไม่รู้ว่า ผักขมทำอะไรบ้างเพราะว่าไม่เคยอยู่ในสารระบบในหัวเลยเพื่อนๆ
อืมอร่อยดี
ต้องเรียกเพื่อนๆหรือเรียกอะไรเรียกคนดูป่ะอายุเยอะแล้วเรียกเพื่อนๆมันอาจจะดูไม่นั่นนะ หรือยังไงเราเรียกติดปากแล้วอะ เดี๋ยวผมจะลองกินกับน้ำพริกตาแดงผมชอบกินกับน้ำพริกตาแดงซึ่งจะบอกว่าเผ็ดๆยิ่งพริกที่แบบคั่วเองนะหอมๆนะโคตรชอบคำใหญ่ๆจัดไปเข้าถ้ำเลย
อืม
อุ้ยใบมันนุ่มมากเลยนะ
ใช่ เนี่ยมันนุ่มๆบอกไม่ถูกว่ามันเหมือนผักอะไรเนาะ
ใบใหญ่ๆนี่ดีเลยนะว่าตอนแรกว่าจะเอาใบใหญ่ๆทิ้งเหมือนแก่
ไม่แก่
เหมือนที่ว่าจะดูแล้วจะแก่อืม
นุ่มด้วย อืมผัดกำลังดีเลย
จะลองก้านตอนแรกอ่ะ <laughs> ตอนแรกจะให้ทิ้งก้าน ตอนแรกจะให้ทิ้งก้าน คิดว่ามันแก่ มันแบบเฮ้ยแข็งแข็งนะหักออกคนหน่อยซี่อะไรประมาณเนี้ยสรุปคือ กินยัง
กินแล้วลองกินดิ
คือตอนสดๆแต่เวลาหักมันเปาะเปาะเปาะมันกรอบ
<laughs>
ไอ้เนี่ยผักอะไรอ่ะ ที่ต้นจับชายอ่ะผักอะไรนะจำไม่ได้
กวางตุ้ง
กวางตุ้งเออ แนวกวางตุ้งเลยแต่แค่มันแบบมันรู้สึกว่า มันเป็น มันเป็นกลมๆมันเป็นก้านกลมๆเฉย
อืมเนี่ยยอดอ่อนๆอร่อย
ๆไม่ผัดผัดน้ำมันหอยอย่างเดียวอันนี้ได้ทุบพริกขี้หนูสวนใส่ไหม
ไม่
ตอนนี้ไม่ใช่ไหม
บอกแล้วว่า
เน้น
original
เน้น original ก่อน ผมชอบกินข้าวคำใหญ่ๆนะครับ อืม ผัดไทย อืม อร่อยอ่ะ
อืมอร่อยจริง
นี่
อร่อยจริง
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะผมมีโครงการจะกินตั้งแต่หน้าฝนปีที่แล้วแล้วเพื่อนๆใช่ไหมเอามาปลูกหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าใครเคยดูคลิปผมต่างๆที่ผมถ่ายหน้าบ้านอ่ะมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งเป็นพุ่มกอใหญ่ๆเลยอ่ะ ซึ่งมันก็แบบ งามงามแล้วก็ แก่ออกดอกไม่กินแต่ว่าเพื่อนบ้านอ่ะเขามาเก็บยอดไป ผมว่าเขาบอกว่าอุ้ยผัก ผักขมผักขมอะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นเองเหรอบอกเปล่าเปล่าเปล่ามา มันอยู่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ขับรถไปทำงานใช่ไหม มันจะมีกองเขาเรียกเขาทำถนนก่อสร้างอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ก่อสร้างสิมันเป็นถนนที่พังแล้ว แล้วเขาเอากองหินน่ะเนาะมาเท เออกองดินเนี่ยขุดมันเทแล้วก็ไอ้ต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเนี่ยเนี่ยคือมาจากลูกๆเขาเลยครับ
ต้นนั้นเหรอ
อืมมันก็ปลิวไปทั่วมันขึ้นเต็มบ้านแต่ตอนแรกมันไม่มีไงที่บ้านไม่เคยมีเลยนะเนี่ยไม่เคยมีเลยไปเห็นแต่ข้างทาง มันขึ้นอยู่ในกองหินกองที่เป็นหินเลยอ่ะคิดดูสิ คือสภาพ สภาพแบบพื้นที่อ่ะ เขาไม่น่าจะ ขึ้นอยู่ขึ้นเจริญเติบโตได้อะแต่ผักขมแบบเป็นเป็นอะไรที่ประเภทแบบ ขึ้นมางามมากเลยนะแล้วผมก็ไปหัก ไปถอนเขาแล้วก็หักต้นแล้วก็เอามาปลูกไว้เขาก็ขึ้นนะ
ขโมยกินยอด
<laughs> แต่แต่อะไรรู้ไหม พอเอามาปลูกใส่ดินปลูกธรรมดา มันงามสู้ที่มันขึ้นอยู่ข้างทางแบบกองหินไม่ได้กองหินซึ่งไม่น่าจะมีแร่ธาตุอาหารอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นโคตรงามเลยขึ้นตามข้างทางอ่ะบอกเลยนับตั้งแต่วันนี้ไปแล้วผมเจอข้างทางนะ เดี๋ยวได้มีคลิปต่อๆไปสำหรับผักขมอ่ะ
ไม่ต้องเด็ดมาปลูกนะ ปล่อยมันขึ้นอยู่แล้วก็ไปเด็ด
ข้างบะข้างทางเยอะอยู่นะ
เออไปเด็ดมากิน
แต่อยากได้ผักสีแดงอ่ะเพื่อนๆ อืม
อืม ไม่ผิดหวัง นึกว่าจะแบบว่าฝาดฝาดอะไรอย่างเงี้ย อืมอร่อยจริงไม่โกหก
แล้วมันก็เป็นผักข้างทาง
ก็ไม่เคยกินไงไม่รู้ว่ากินยาก
ผมจะบอกว่า ผมเป็นคนนครสวรรค์ กำเนิดนครสวรรค์ ไม่มี เนี่ยพวกเนี้ยไม่มี
ไม่มีผักขมอะนะ
ไม่มีตั้งแต่เด็กมาก็ไม่เคยเจอผักขม เอาแบบแปลกแปลกสุดและเอ๊ะสุดก็คือ ผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนก็ผักเสี้ยนดอง
รู้จักผักเสี้ยนไหมใช่ผักเสี้ยนผักเสี้ยนดองผักเสี้ยนดอง
ผักเสี้ยนดองเลย
นี่คือแบบ แปลกที่สุดแล้ว
นะแล้วกินปะ
กินแต่ไม่ชอบเป็นเด็กไม่ชอบแต่ตอนนี้มาเหอะ ตอน
เขาเป็นแบบผักเสี้ยนดองไง
ตอนเด็กๆคือ จะกินแต่ผัดกะเพราหมูครับ ผมน่าจะเคยเล่าไปแล้วว่าผม หนึ่งปีหนึ่งปีหรือสองปีเนี่ยเต็มๆที่ผมกินผัดกะเพราหมูทุกมื้อเลยคือผมไม่กินผักตอนเป็นเด็ก ผมกินผัดกะเพราหมูอย่างเดียวทุกมื้อแบบทุกวันน่ะเป็นเพื่อนปีจริงๆอ่ะแม่ทำอะไรให้ก็ไม่กินจะเอาแต่ผัดกะเพราหมูอย่างเดียวครับ นั่นแหละ แล้วจากนั้นมาเลิกกินผัดกะเพราหมูไปหลายปีเลย <laughs> แต่ปีนั้นมา เลิกกินผัดกะเพราแบบหลายปีมากจนแบบมาอยู่กรุงเทพอ่ะจึงแบบเริ่มกินใหม่มากินหมูกรุงเทพก็ มันจะแบบ มันจะเขาเรียกว่ามีกลิ่นมีกลิ่นนิดนึงเหมือนหมูเขาแบบบางทีบางที่เพราะเรากินร้านอาหารตามสั่งข้างทางอะเนาะมันเหมือนหมูเขาเอาไปแช่ในตู้เย็นอ่ะแล้วแล้วความเย็นมันไม่ถึงมันจะมีกลิ่นครับแล้วผมเป็นประเภทลิ้นที่แบบ คือมันไวต่อไอ้ประเภทแบบเนี้ย สั่งแล้วก็ไม่กินเคยไปนั่ง นั่งแล้วก็ไปสั่งจานหนึ่งกินคำหนึ่งแล้วก็สั่งใหม่ แล้วสั่งใหม่คือเป็นผัดกะเพราหมูสด แล้วก็ พอรู้สึกใช่ปะเราก็จะกินเป็นผัดกะเพราหมูกรอบแทนแล้วนับตั้งแต่ตอนนั้นมา ผมก็กินผัดกะเพราหมูกรอบถ้าไปที่อื่นนะผมจะเลี่ยงผัดกะเพราหมูสดตลอดผมก็จะใช้เป็นผัดกะเพราหมูกรอบอย่างเดียวเลยครับคือถ้าจะกินนะแล้วก็ชอบผัดกะเพราหมูกรอบมาตั้งแต่นั้นเลยเพราะว่าเคยไปเจอ ร้านอร่อยมากที่สี่แยกบางนาผมไม่รู้ว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้จะมีร้านป้าที่อยู่ใกล้ๆไบเทคตอนนั้นทำงานเนาะจะไปจัดงานที่ไบเทคมันจะมีร้านอาหารตามสั่ง เป็นคุณยายผัดอยู่นะตอนนั้นแบบให้เยอะมากนะคนที่เข้าไปทำงานในนั้นก็จะมากินกันเยอะคือจะเด่นเรื่องผัดกะเพราหมูกรอบผัดกะเพราปลาหมึกผัดกะเพราไก่แบบใส่จานเปยาวๆแล้วก็ให้เยอะมาก หมูกรอบวันละกะละมังใหญ่สีดำแบบเนี้ย ยายผัดอ่ะผมไปยืนดูยายผัดอ่ะผมแอบไปแบบขอสูตรเขาด้วยนะเขาก็ <laughs> หัวเราะอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยอร่อยเหรอ ไม่คุยเลยอ่ะผมคุยมากมีอะไรอ่ะเป็นลูกว่าอธิบายรสชาติหน่อย
มันก็มันมันในดีเนี่ยมันนุ่มๆมันมัน อร่อยดี
ผ่าน
ถ้าถ้าถ้าไปจิ้มแบบลวกลวกแล้วไปจิ้มน้ำพริกเงี้ยก็น่าจะอร่อยเนาะ เออแกงส้ม เหมือนแบบผักหวานไงเออมันมันมันเหมือนผักหวาน
อันนี้เหรอ
อืม
ถ้าจะแบบ ถ้า
แกงส้มไงแกงส้มก็อร่อย
แล้วไม่รู้ว่าว่าว่าเขาทำกันหรือเปล่าแต่แต่เราจะทำใช่ไหมถ้ามี
ใช่
ถ้ามีก็แกงส้มใช่ไหม
ใช่เนี่ยมัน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 เหมือน แบบผักหวานเลย หืม
ได้ฉันผักมาฉันได้หมดแหละครับขอให้เป็นผักมาฉันได้หมด กินอะไรง่ายกินง่ายๆเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ค่อยกินผักนะ เพิ่งรู้อ่ะเพิ่งเข้าใจว่า เวลาเราเห็น คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเวลากลับบ้านไปเนาะเวลาถามเขาอยากกินอะไรไหมอะไรสมัยก่อนเนาะ เขาไม่อยากกินหรอกเขาอยากกินน้ำพริกต้มผักแม่ผมก็เป็นเหมือนกันนะปัจจุบันเออน้ำพริกต้มผัก
ไม่ต้องแม่หรอกเธอก็เป็นตอนเนี้ย
เฮ้ยตอนนี้ฉันเป็นแล้วตอนนี้ฉันก็เป็นแบบว่า เออแบบน้ำพริกต้มผักอ่ะ คือเลือกได้เลือกอะไรอย่างเงี้ยน้ำพริกผมมันจะชอบกินน้ำพริกต้มผักกับก๋วยเตี๋ยวอะเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าใครชอบกินอะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
อร่อย
เออเธอชอบกินอะไร
จัดไป นี่หรอชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แต่ก่อนก็ไม่กินมะระมันจะรู้มันขม แต่เดี๋ยวนี้มาเหอะอะไรขมๆนิดๆหน่อยๆได้หมด
เออแปลกเนาะ พวกมะระ
<laughs> อายุเยอะขึ้นไง
ผักเพกา ผักเพกา พออายุเยอะแล้วทำไมต้องกินแบบ
เออต้องกินไอ้แบบติดขมนิดนึงอ่ะ
นะมีใคร
จะอร่อย
มีใครเป็นมั่งเมื่อก่อนไม่กินนะ
ไม่กินโห
เมื่อก่อนไม่กินขมคือขมไม่กินต้มขมไม่กิน
เวลา เวลาเห็นยายกินน่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอันนี้อีกแล้ว มันขมมันขม สุดท้าย
เป็นไง
เห็นภาพ
<laughs>
โห
เขาเรียกว่าใครกินขมเป็นตอนหลังๆเนี่ยเขาเขาจะบอกว่าคุณเริ่มถึงจุดแล้วจุดสุดยอดแล้ว เริ่มเขาเรียกว่าบรรลุบรรลุ คุณดูช้อนผม ไปตักไปนั่นเหรอ
มัวแต่พูดไง กินไม่หมดสักที ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย เผ็ด
อืม
น้ำไม่มี
อืม ก็ จะประมาณนี้นะเพื่อนๆจะเป็น อี พี กินข้าวนั่งคุย คุณไปเล่นแล้วก็ คอนเซ็ปต์คือจะจะหาอะไรแปลกๆอะไรที่ไม่เคยกินเพราะรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้ โลกออนไลน์มันค่อนข้างเปิดกว้างใช่ไหมแล้วก็มันมีคนนำเสนอสิ่งที่ สิ่งที่เราอ่ะไม่เคยกิน เอ่อ โดยเฉพาะพวกผักนะผมว่าจะเน้นพวกพวกผักอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากกินอะไรนอกจากผักนะ พวกผักพวกอะไรต่างๆ แปลกๆพื้นบ้านหายากโดยเฉพาะไอ้ประเภทที่เป็นแบบ แบบเนี้ย ผักขม <laughs> บางคนอาจจะกินกินบ่อยจนชินแต่ผมอ่ะ ไม่รู้จักไงคือรู้จักแต่ชื่อเฉยๆรู้จักจากการ์ตูนป๊อปอายกินผักขมแล้ว กล้ามโตแค่นั้นแต่ไม่เคยกินเพราะเขาบอกว่าขมก็เลยไม่เคยกิน
เออใช่
นะ เคยได้ยินไหมที่บ้านมีไหมลพบุรีมีไหม
มีมีว่ามันเป็นผักขมรู้ว่ามันเป็นผักขมแต่ไม่รู้ว่ามันกินได้
ก็ไม่เคยกิน
เพราะว่าเพราะว่าแถวบ้านไม่ไม่กินไงเราก็เลยไม่รู้ว่ามันกินได้ แต่รู้ว่าเออเนี่ย คือผักขมนะ มันขึ้นเยอะด้วยนะ แต่ยายก็ไม่เคยพากินนะ
อืมแล้วต้นมันนะโอ้โหยังเบ้ง
โอ้โห
อยู่ในอยู่ในตะกร้ามะละกอ
สอง สองต้น นี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก
อุ้ยขนาดนี้แล้วสองสามนิ้วจะเข้าสามนิ้วแล้วใหญ่มากคือจะต้องเอาออกแล้วไงเพราะว่ามันใหญ่เกิน
ได้อีกเยอะ ได้อีกหลายจาน
ไอ้ที่ตั้งใจปลูกในกระถางไม่โตไม่ใหญ่ก็ไปขึ้นอยู่เม็ดมันปลิวไปขึ้นอยู่อะไรก็ไม่รู้โอ้โหต้นใหญ่มาก
อ่ะแล้วมันมีดอกนี่ดอกกินได้ไหม
ตัดไปแล้วไม่รู้สิไม่เคยเอาแค่ยอดก่อนตอนเนี้ยตอนนั้นน่ะคือตัดดอกมาแล้ว
เราต้องไปถามต้องไปถามผู้รู้ก่อน
เออ
ว่าไอ้ดอกดอกที่มัน ขึ้นมามันกินได้เปล่าที่มันเป็นดอกอ่ะ
ดอกมันขึ้นมา ดอกอ่อนเนี่ยเหรอดอกอ่อนเนี้ยเหรอ
ไม่รู้ไง
อ่ะใครเคยกินนะครับแล้วก็เมนูอะไรนะครับ ทำกินแล้วมันอร่อยก็ลองคอมเมนต์ลองแนะนำมานะครับถ้า เห็นคลิปนี้ขึ้นแปลกๆในช่องผมก็ไม่ต้องคิดมากคือช่วงนี้หนึ่งเลยก็พูดตรงๆได้แล้วก็คือ มาแบบอาจจะอายุเยอะแล้วด้วยแล้วก็ชอบมาอาหารสไตล์นี้แล้วด้วยเราก็อยากกิน ผักอะไรที่ ที่ไม่เคยกินผมผมเมื่อเมื่อวานเมื่อคืนเจอ อะไรนะ ที่มันต้นยาวๆเหมือนใบพุทราแล้วเป็นหนามอ่ะ
พุงพุงอะไรล่ะ
พุงพุงดอพุงดอ พุงดอ เดี๋ยวรอดู
ต้นหนามหนามพุงดอ
ต้นหนามพุงดอเออมีใครเคยกินไหมต้นหนามพุงดอ แต่พยายามไปหามาใครรู้จักต้นนี้ใครเคยกินเม้นมาเคยกินไหม
ไม่เคยแล้วไม่รู้จักไม่เคยเห็น
เคยเห็นไหม อ่า
ชื่อดูชื่อซะก่อน
ต้นหนามพุงดอเอออาจจะเป็นไม่รู้คลิปอะไรคลิปไหนนะเดี๋ยวต้องดูกันนะสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีครับ
กีตาร์หมูย่าง
อ่ะขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
กินกันนั่งคุยนะครับไม่มีอะไร